ก็สวัสดีสาวกเกม One Piece Bounty Rush ทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีในการทำให้บอสตายเร็วขึ้น หรือทำยังไงให้ได้แต้มเยอะมากที่สุด เพื่อทันกับกิจกรรมที่จะหมดในเร็วๆนี้นะครับ จะมีรายละเอียดอะไรบ้าง ลองไปรับชมได้เลยครับ แต่ก่อนไปรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของผม ลองไปรับชมได้เลยครับ ก็มาถึงอย่างที่หนึ่งนะครับ ในการลงกิจกรรมบอสนะครับ ปัจจัยสำคัญเลยนะครับ ของการเล่นกิจกรรมนี้ คือเวลานะครับ เวลาของแต่ละช่วงเวลานะครับ ก็จะบ่งบอกสีนะครับ เลยทำให้เราสามารถเล่นตามเวลาที่เราชนะสีบอสได้นะครับ เพราะว่าบอสแต่ละสีก็จะมีสีที่แพ้ทางอยู่นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นผมเล่นซาโบไฟสีเขียวนะครับ ก็จะชนะบอสสีฟ้านะครับ ส่วนถ้าใครยังไม่รู้นะครับว่าสีอะไรชนะสีอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะครับ ถ้าเราใช้สีของตัวละครเราอะชนะสีบอสนะครับ เราก็จะมีโอกาสสร้าง damage ให้กับบอสได้มากกว่าสีอื่นนะครับ เลยทำให้บอสมีโอกาสตายได้ง่ายกว่าสีที่แพ้ทางสีบอสนะครับ เพราะว่าอาจจะมีผู้เล่นใหม่ที่ไม่เข้าใจเรื่องสีนะครับ ผมเลยมาอธิบายให้ฟัง เพราะว่าผู้เล่นเก่าที่รู้เรื่องนี้อยู่แล้วนะครับ ก็จะเข้าใจนะครับว่าสีมีความสำคัญในการลงด่านบอสนะครับ งั้นเราลองไปดูนะครับ ในการลงด่านบอสว่าจะเป็นยังไง ในการลงด่านบอสนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการดึงธงนะครับ เพราะว่ามันจะเพิ่ม damage ให้กับเราในการตีบอสนะครับ อย่างที่สองนะครับ คือการทำให้บอสโดนระเบิดนะครับ มันจะทำให้บอสอะเสียเกราะเยอะมากเลยนะครับ และทำให้เราตีบอสได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะเวลาบอสไม่มีเกราะ มันจะทำให้บอสอะเจอ skill ของเราหรือโดนการโจมตีของเราอะแรงขึ้นมากเลยนะครับ อย่างที่สามนะครับ คือการเก็บ combo นะครับ การเก็บ combo เนี่ยจะทำให้เราตีแรงขึ้น บวกกับที่เราดึงธงมาได้ ก็จะทำให้เรายิ่งตีแรงมากกว่าเดิมนะครับ ผมเลยแนะนำให้เก็บ combo ให้ได้เยอะที่สุดนะครับ เพราะว่าถ้ายิ่งเราเก็บ combo ได้เยอะที่สุด เราก็ยิ่งตีแรงมากขึ้นนะครับ และอย่างสุดท้ายนะครับ คือการทำความต่อเนื่องของ combo นะครับ คือการช่วยเหลือกันในทีมนะครับ เพราะว่าแต่ละคนก็จะมีหน้าที่ในการทำ combo นะครับ แล้วก็ยังต้องหลบท่าไม้ตายของบอสด้วยนะครับ เพื่อความต่อเนื่องของการทำ combo นะครับ ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวเราอาจจะตายได้นะครับ และอย่าสนใจแต่การตีบอสนะครับ ต้องมีคนคนหนึ่งที่ออกมาดึงธงให้เพื่อนนะครับ เพื่อทำให้ damage เราเพิ่มขึ้นในการตีนะครับ และสิ่งที่ผมได้พูดมาเนี่ย เป็นวิธีในการทำให้บอสตายเร็วขึ้น และทำให้เราทันเวลาในการฆ่าบอส ผมเลยอยากมาแนะนำผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่รู้วิธีการนี้นะครับ ลองเอาไปใช้กันนะครับ อย่างสุดท้ายนะครับ เป็นวิธีการคำนวณแต้มที่เราจะได้จากการเล่นนะครับ ยิ่งถ้าบอสมีเลเวลเยอะนะครับ เราก็จะได้คูณเยอะนะครับ และส่วนถ้าเรามีตัวละครที่เขาได้กำหนดไว้นะครับ มันก็จะยิ่งทำให้เราคูณได้เยอะกว่าเดิม และถ้าเราอยากได้แต้มเยอะๆ เราก็ต้องเก็บ combo ให้ได้เยอะๆ แล้วก็เป็น เอ็ม วี พี ของเกมด้วยนะครับ ทุกวิธีที่ผมได้บอกมาเป็นวิธีในการเก็บแต้มจากกิจกรรมให้ได้เร็วขึ้นนะครับ ลองเอาไปทำดูนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ในการเก็บของรางวัลให้ทันนะครับ และผมขอขอบคุณมากนะครับที่รับชมคลิปนี้จนจบ ใครคิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปอ่านดูนะครับ